สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ Apple นะคะ วันนี้เปิ้ลจะพามาชมรถใหม่นะคะ เป็นรุ่น All New Yaris Ativ นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น smart นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เดี๋ยววันนี้เปิ้ลจะพามาทำความรู้จักกับระบบ Smart Key นะคะ เป็นการเปิดปิดประตูแบบอัจฉริยะนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพามาชมว่า ประโยชน์ของเขามีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะสาธิตให้ดูนะคะ ถ้าปกติแล้วเราเป็นผู้หญิงอะค่ะ ถือของพลุงพลังเยอะอย่างเงี้ยค่ะ กุญแจค่ะ อยู่ในอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมคะ เราก็จะทำให้สะดวกสบายแล้วก็ง่ายยิ่งขึ้น เพียงแค่กุญแจอยู่ในกระเป๋า เราใช้มือสัมผัส แค่นี้ค่ะ ก็สามารถเปิดปิดรถได้อัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบหนึ่งที่ทำให้เรานะคะ สะดวกสบายแล้วก็ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ในการใช้ระบบเปิดปิดประตูแบบอัจฉริยะค่ะ คือเปิ้ลขอแนะนำเลยนะคะ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน นะคะ เราจะได้ในส่วนของระบบกุญแจแบบ smart key ค่ะ ทำให้เราสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เออ ฮัลโหล ativ ว้าว